ในชีวิตคนไม่แน่นอนอยู่แล้ว ถึงว่าอย่าประมาทเนี่ยนี่เพิ่งผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างนี้นะที่ผ่านมา5 วัน 7 วันเนี่ย คนก็กลับไปเยี่ยมบ้าน กลับไปภูมิลำเนากลับไปเที่ยวพักผ่อน กลับไปทำธุระอะไรต่างๆ ให้คนตายไปกี่ร้อยคนแล้ว เนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเวลา เขาไม่กล้าเดินทางไปตายหรอกเขาคิดว่าแต่มันตายทุกปีนะปีใหม่สงกรานต์เนี่ยช่วงคนเยอะๆเนี่ย พอรถมากขึ้นอุบัติเหตุก็มากขึ้น แล้วคนก็บางทีก็ขับไม่ตามกฎระเบียบหรือว่ามึนเมาบ้างอะไรเงี้ย อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เพราะนั้น มันคนจะคิดไปพักผ่อนไปเที่ยวดีนี่มันไม่แน่นอน ชีวิตไม่แน่นอนเกิดอุบัติเหตุก็เสียชีวิตมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็เสียชีวิต นั่นอย่าพากันประมาท
ท่านอาจารย์คะท่านอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยวันนี้สำหรับจิตที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะเป็นจิตซึ่งไม่ได้เตรียมไว้เลย ใช่ไหมคะเพราะว่าบางทีมันฟุบทีเดียวจิตตรงนั้นเนี่ยเมื่อหลุดออกจากร่างแล้วไปตามกระแสกรรมเลยหรืออย่างไร
ถ้าห่วงมากมีความกังวลมากก็ยังไม่ไปอาจจะเป็นสัมภเวสีสักพักหนึ่ง จนระลึกได้หรือว่าพอสมควรปั๊บก็กรรมอาจจะมาให้ผลก็ไปบังเกิด ตามกรรมที่ทำไว้แต่ว่า ถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุปั๊บ <coughs> สักพักรู้ตัวเขาก็กรรมอาจจะให้ผลเข้าไปเลยถ้ากรรมไม่ให้ผลเขามีความกังวลมากเนี่ยมันกลับตัดรอน โดยอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บตัดรอนเนี่ยบางทีสิ้นยุไขไปกระทันหันเนี่ย นะเขาก็อาจจะห่วงทรัพย์สมบัติห่วงบ้านห่วงญาติพี่น้องก็ยังไม่ยอมไปก็วนแถวนั้นอยู่
อันนั้นเป็นจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายที่ห่วงหรือจิต
จิตที่ห่วงมันเลยไม่ไป
ค่ะ
มันเลยไม่ได้ไป แล้วสักพักหนึ่งพอรู้แล้วว่ายังไงไงก็อยู่ไม่ได้แล้ว ยังไงก็อยู่ไม่ได้แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปพบที่ที่เขาทำกรรมไว้ มีแต่ก่อนมีอาตมาเคยเล่าให้ฟัง แต่ก่อนมีอาตมามีอาจารย์อยู่คนหนึ่ง อาจารย์ หลวงพ่อบรรดาเป็นอาจารย์ ลูกศิษย์หลวงปู่ขาว แล้วปีนั้นมาแวะไปเยี่ยมท่านที่ บ้านไผ่ขอนแก่น ในท่านก็มีกุฏิที่พักหลังบ้านท่าน ค่อยพักกับท่าน ตอนเช้ามันก็ไปฉันอาหารในบ้านของลูกสาวท่าน นี่ก็มี สุนัขอยู่ตัวนะมันเชื่องมากเนี่ย มันมีก็ไอ้เขาเรียกรถเข็นเด็กมั้งที่ว่าเด็กเล็กๆเราเข็นก็สุนัขมันก็ชอบเข็นเด็กเข็นเนี้ย ท่านก็เมตตาท่านก็บอกว่าเนี่ยตั๋นดูนะ เนี่ยสุนัขมันรักเด็ก มันหวงเด็ก เพราะว่าสุนัขตัวนี้แต่ก่อนเป็นยายเด็ก
อืม
ก็ห่วงหลานตายแล้วก็ไปเกิดในท้องสุนัข
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นสุนัขแต่หลวงปู่ท่านรู้แบบ ท่านนี่ยาย แล้วก็มาเป็นสุนัขก็มาเลี้ยงหลาน
อ๋อก็ห่วงหลานก็เลยมันเกิดในครอบครัวนั่นแหละแต่เป็นหมา
ใช่
อืม
เนี่ยจิตมัน จิตสุดท้ายนะแต่ว่าแล้วแต่บางทีกรรมแบบว่าห่วงมาก ยังเตรียมใจให้พร้อม เพราะฉะนั้นต้องเตรียมใจให้พร้อม ทุกคนหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วย หนีไม่พ้นความชราหนีไม่พ้นมรณะ เมื่อ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เราจะมีที่พึ่งไปในจิตใจของเราหรือยัง
เป็นทหารอยู่ที่ชัยบาดาล
อ๋อเป็นทหารที่นั่น ทหารรักษาศีลห้าได้ป่ะ รักษาศีลห้าได้ไหม
ก็ ตอนเย็นก็กินเบียร์บ้างนะ
ทำไมบำรุงตับอ่ะ
ยังเลิกไม่ได้
ต้องตั้งใจ อยู่ที่กำลังใจ พิจารณาเห็นโทษ ให้เห็นโทษก็เห็นประโยชน์ แต่ก่อนโยมพ่อมาดื่มเหล้าดื่มเบียร์สูบบุหรี่ทุกอย่าง แต่พอพอดีคุณแม่เสียตอนอายุ3 ขวบคุณพ่อต้องเลี้ยงลูก4 คน เวลาเขาดื่มเหล้าดื่มเบียร์เขาจดไว้ใช้จ่ายเงินเท่าไหร่ตอนที่ทำบัญชีเองพอถึงสิ้นเดือนโอ้ใช้จ่ายหลายร้อยหลายร้อยบาท ทั้งดื่มทั้งสูบบุหรี่เวลาซองสองซอง ก็เลยคิดว่าเอาเงินค่าบุหรี่ค่าเหล้าเนี่ยไว้เป็นค่าขนมค่าเรียนสื่อลูกดีกว่า ก็เลยเลิก ดื่มเลิกสูบตั้งแต่มาอายุ3-4 ขวบ แล้วก็เล่าให้ฟังเวลาเราโตแล้วอายุ15 ขวบก็ชอบเรียกลูกๆบางทีอบรมก็จะพูดถึงเรื่องเก่าแล้วก็ทำให้เราจำแล้วก็ เลยว่าก็พิจารณาเห็นว่า มันต้องหนึ่งเสียทรัพย์ ทำลายสุขภาพบางทีขาดสติ มันมีแต่เรื่องเสีย ไม่ใช่เรื่องดีเพื่อนมาคนหนึ่งอ่ะ ในเรียนหนังสือตอนนั้นเรียนอยู่แค่ช่วงอายุ17-18 เพื่อนมาคนนึง ก็ตอนเรียนมัธยมเขาว่าไม่ เขาก็เรียนอยู่ห้องเดียวกัน ไม่สูบบุหรี่อะไรแต่พอมาแยกเรียนพาณิชย์ก็เรียนที่เดียวกันอีก เขาก็คบเพื่อนอีกกลุ่ม เขาสูบบุหรี่ แล้วไปที่เราเข้าห้องน้ำไปเจอแบบเด็กเรียนชายก็จะไปอยู่ห้องน้ำ มั่วสุมพวกสูบบุหรี่ เพราะแต่ก่อนก็ต้องหลบครูว่า เข้าไปก็เจอเขาสูบบุหรี่แต่ว่าเขาที่เขาเอาอะไรคลี่เปลือกบุหรี่ออก กระดาษอะแล้วเขาก็ โรยผงขาวไป คือผงขาวอะนะเขาเลยเราก็ไปเข้าห้องน้ำก็เห็นเขาก็แต่ว่าคนเพื่อนคนที่ไม่ชวนเรานะอีกสองสามคนเพื่อนเขาเอาไหมลองไหม คือเป็นผงขาวอะ เราก็ตามสบายแล้วก็ทำธุระเสร็จก็ออก เราก็ห่างๆเนี่ยแต่ตอนหลังมาเจอ เขาเล่าให้ฟังตอนเรา ก่อนบวชหรือบวชแล้วน่าจะบวชแล้ว มาเจอก็บอกว่า เขาครั้งหนึ่งเขาไป แต่ตอนนั้นเขาไปซื้อยาเนี่ยนะ แต่ก่อนหลอดละ300 บาทนานแล้วนะ เขาเข้าไปซื้อยาแถวเกียรติกายแต่ก่อน เขาเข้าซอย ไปซื้อยานี่เขาตอนเดินออกมาเนี่ยปั๊บเขาเริ่มเห็น เขารู้สึกว่ามีคนตามเข้ามาสองคน ที่เขาเหลือบไปเห็นเขาก็รีบเดินเขาเลิกเดินเขาฉลาดนะเขาเดินเร็วขึ้น เพื่อดูสองคนเนี่ยสองคนนี้ก็เดินเร็วขึ้น เขาก็เลยเริ่มออกวิ่งออกซ้อมวิ่ง วิ่งวิ่งตรงวงเวียนเกียรติกายวิ่งอ้อมวงเวียนอีกสองคนนั้นก็วิ่งตาม นี่เขาเลยกลัวเขาคิดว่าตำรวจแล้วเขาเลยถามว่า ถ้าเขาพ้นจากตำรวจเขาเนี่ยเขาจะเลิกเลย
อืม
เขาจะเลิกเลยนะแล้วก็วิ่งอ้อมวงเวียนเขาบอกว่าไปตรง จะถึงป้ายรถพอดีมีรถเมล์คันหนึ่งวิ่งมาชะลอ ชะลอชะลอรถเมล์คันนี้ก็แปลกนะชะลอเหมือนจะจอดแต่ไม่จอดแล้วก็เร่งเครื่องไป คือเหมือนจะส่งคนลงแล้วไม่มีคนลงแล้วตัดสินใจวิ่งต่อเขากระโดดเกาะท้ายไอ้ประตูหลัง แล้วก็พ้นแล้วตำรวจก็วิ่งตามไม่ทัน น่าจะเป็นนอกเครื่องแบบ แต่เขาเป็นคนมีสัจจะตัวเองอ่ะเขาเลิกเลย เนี่ยเล่าให้ฟังเขามาเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนั้นละติดนี่มันเขาว่าถ้าภาษาเขาว่ามันอยากมากนะเขาว่าแม้แต่ว่าบางทีเขาติดมากบางทีเขาใช้ฉีดอ่ะ บางทีเขาว่าไม่มีน้ำเขาต้องเอาดูดน้ำคลองมาฉีด ดูดน้ำคลองเขากล้านะเว้ยแต่ว่าไม่รู้ไม่เชื่อเขาดูดน้ำคลองผสมอะไรไม่รู้เขาก็บอกนะน้ำคลองเขาดูดมาฉีดได้ เป็นอย่างนั้นนะแต่ตอนหลังเขาเลิกเลย เพราะว่าเลิกเพราะสัจจะ เออจะมีสัจจะตัวนี้ที่เขาเข้มแข็ง เห็นโทษก็เลิกเขาก็ไม่สูบ เนี่ยคน ต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งหน่อย มีนั้นก็อยู่ที่ใจเราแหละนี่เราก็เลิกไม่ได้อ้างนู่นอ้างนี่เหมือนกัน ถ้าเลิกได้ดีบางทีมันไม่เสียทรัพย์ไม่ทำลายสุขภาพไม่ขาดสติ มันจะได้มีศีลห้าเป็นปกติครบถ้วนบริบูรณ์ จะได้มนุษย์สมบัติที่สมบูรณ์ แต่ทหารส่วนมากคนชอบดื่มนะ ชอบดื่ม เขาไม่ค่อยเห็นโทษกันเนี่ย
ศีลห้าไม่ครบตกอบายใช่ไหมคะ ตกไหมคะ
ถ้า มันมีโอกาสเนี่ยมีโอกาสมาก มีโอกาสที่ตกอบายมาก แต่ว่าถ้าบางทีถ้ายังทำบุญด้วยแล้วก็ ผิดบางข้อที่มันไม่ทำให้เสียหายมากนะเสียหายตัวเราเนี่ยนะเลือดจิตบางทีตอนจะดับ ถ้าคติภพดีก็ไปดีแต่มันมีโอกาส ผิดพลาดมากที่จะไปสู่อบาย การผิดศีลห้าแต่ว่าคนที่มีศีลห้าปกติ โอกาสที่จะไปสู่อบายนะมันถ้ามีสัจจะบารมีมีศีลบารมีปกตินะโอกาสที่จะลงมามันไม่มีมันปิดไว้ก่อนแม้แต่ยังไม่เป็นพระยาบุคคลนะถ้ามันไม่มีกรรมที่เป็นรุนแรงมากจริงนะกรรมที่ดักนะ ก็จะไม่ลงเหมือนเราไป นี่สมมติเป็นคุกตารางสี่เหลี่ยมเนี่ย คุกตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยมีกำแพงล้อมเนี่ยเราไปเดินเล่นหน้าคุกเนี่ยนะเดินเล่นเดินผ่านไป เดินผ่านไปมาเนี่ย ไปซื้อของไปอะไรแถวหน้าคุกก็ไม่โดนจับเข้าไปหรอกแต่ว่าถ้าคนหนึ่งเดินไปแล้วเราไปวิ่งราวไปจี้อะไรเนี่ยเขาจะจับเข้าไปในสู่คุกตาราง แต่เราสามารถเดินผ่านได้คือว่าเราประกอบอาชีพที่ทำการงานที่ดีไม่ทำผิดศีลธรรมเขาไม่จับไปหรอกนี่คนที่ผิดศีลเนี่ย นะ เขาก็จะจับไปอีกมันจับไปอีกครับแต่ว่าคนที่ไม่ผิดศีลเนี่ย คุณไปเดินเล่นผ่านรอบๆคุกไงเขาไม่จับเข้าไปหรอกคุณรักษาศีลนะคุณไม่ได้วิ่งราวคุณไม่ได้เบียดเบียนชีวิตคนไม่ลักทรัพย์ไม่หลอกลวงข่มเหงจิตใจไม่ได้ทำผิดไม่ได้โกหกหลอกลวงกันอะไรต่างๆไม่ทำผิดศีลเขาไม่จับเข้าไปหรอกนะแต่ถ้าคนผิดศีลเดี๋ยวก็เผลอเขาก็จับเข้าไป เนี่ยมันเหมือนคุกตาราง เพราะนั้นถ้ารักษาศีลห้าเป็นปกติ อันนี้ก็เหมือนว่าปิดอบายภูมิชั่วคราวนะถ้าเรายังมีสัจจะบารมีมีศีลบารมีหนักแน่นก็ไม่ได้ลงไปสู่อบายภูมิ อาตมาพูดเสมอว่าคนเรานะไม่ฉลาด นะ มีความหลงครอบงำจิตใจ บางทีแบบนี้ไงเราได้ก้อนธาตุจากบิดามารดา มาบางทีอายุถึง80ปี90ปีแต่เรา คิดว่าคนทั้งหลายโลกนี้ไม่ค่อยฉลาด ก็หลงไปทำร้ายร่างกายตัวเอง ไม่มีใครทำร้ายเราเพราะว่าไม่ค่อยมีศึกสงครามในตอนนี้ ว่างๆก็ดื่ม ว่างๆก็ดื่มไม่มีใครมาตีเรา ไม่มีใครทำร้ายเราทำร้ายตัวเองซะ มันจะช้าก็สูบไปอีกสูบเพื่อปอดมันได้พัง สูบอีก ทำลายตัวเอง คนเราไม่ฉลาด มีความหลง แต่คนส่วนมากเป็นแบบนั้นนะคนที่จะรู้มีน้อยคนที่มีปัญญามีน้อยทุกคนก็เคยหลงมาแหละ นะแต่ว่าถ้าได้ยินได้ฟังเรารู้เราก็พยายามที่จะแก้ไขพัฒนาจิตใจเรา
อาจารย์ครับ ดีสงสัยแต่จริงๆไม่ควรสงสัยคือสำหรับในการที่พิจารณาเนี่ย เราวางลงเนี่ยแล้วบางครั้งลูกก็เลยคิดว่าบางทีเนี่ยเหมือนเราตรงนี้เราปลงได้อะไรได้ มันเป็นเพราะวัยหรือว่าเป็นเพราะการในการเรียน ในทางธรรมของเราค่ะ ตรงนี้เพราะบางครั้งเรารู้ว่าพอเราแก่ลงแล้วเราปลงหรืออันนี้มาจากการ ปฏิบัติธรรมเพราะว่าบางทีรู้ว่าคนแก่เนี่ยบางทีเห็นอะไรเราก็วางลง
มันก็
มันต่างกันไหมคะ
อยู่ที่การพัฒนาจิตของเราเนี่ยไม่นั่นแก่ไงก็วางไม่ได้หรอก นะเพราะมันกิเลสตัณหาก็มีไปด้วยมีไปตลอดจะเปลี่ยนทิฏฐิความเห็นของคนนะถ้าเราไม่รักษาศีลสมาธิเจริญภาวนามันเปลี่ยนไม่ได้หรอก การปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีปัญญาที่จะปล่อยวางได้ นะแต่ว่ามันพอดีอาจจะอายุเรามากขึ้นพอดีมันปล่อยวางได้พอดีแล้วก็มีปัญญาก็จะค่อยๆมากขึ้นจากการที่เราสั่งสมบารมีทั้ง10ประการสั่งสมบุญบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีไปเรื่อยมันก็ถึงจุดหนึ่งมันก็อะไรก็ปล่อยวางง่าย ก็เป็นเพราะการภาวนามากกว่า แม้คนสูงอายุบางคนแม้แต่ว่าอายุมากแล้วก็ยังไม่ปล่อยวางอะไรเลยเพราะเขาไม่รักษาศีลภาวนา เขาก็อยู่นะ นี่จึงบอกว่าเราต้องเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกคนเนี่ย การเดินทางของชีวิตของเราหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ถึงคราวคับขันนะ ทีนี้ถ้าเราเคยทำบุญรักษาศีลธรรมะที่เจริญภาวนาถึงคราวคับขันนะเวลาเราอาพาธไม่สบายเนี่ย ไม่ต้องมีใครมาบอกเราก็ได้เราเคยภาวนาไงเราก็จะกำหนดสติทำสมาธิภาวนาได้ใช่ไหมเมื่อจิตเราสงบปั๊บเราก็รู้ว่า มัน บางทีเคลื่อนร่างกายเคลื่อนไหวไม่สะดวก <coughs> ทำอะไรไม่สะดวก <coughs> เราก็จะ เมื่อจิตสงบแล้วเราก็พิจารณาร่างกายที่เราเคยได้ยินได้ฟังเคยได้ฝึกหัด <coughs> เมื่อเราฝึกพิจารณาร่างกาย เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนแล้วบางทีจิตมันปล่อยวาง สมมติว่าถ้าเราหมดลมไปในขณะนั้นครับที่เราจะบรรลุมรรคผลในขณะนั้นก็ได้ อาจจะบรรลุพระโสดาบันหรือว่าปล่อยวางโดยสิ้นเชิงอาจจะรู้อนาคามีเลยก็ได้ <coughs> อันนี้หมายถึงว่า <coughs> คนที่ ฝึกซ้อมไว้ในขณะที่เราสุขภาพร่างกายดีอยู่เราฝึกซ้อมการรักษาศีลเป็นปกติทำสมาธิโดยสม่ำเสมอเนี่ยปั๊บเมื่อถึงคราวคับขันปั๊บก็จะมาช่วยตรงนั้น อันนี้ตรง บุญบารมีที่เราสั่งสมไว้อันนี้เราไม่หวังพึ่งมันว่าเป็นกำไรเป็นเงินสะเป็นทุนสะสมเป็นบุญสะสมอันนั้นเราไม่หวังเราเอาปัจจุบันตรงนั้นแต่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวก็มาประคับประคองจิตเอง ตรงบุญกุศลก็เดี๋ยวมาประคับประคองจิตบางทีให้เราเห็นนิมิตในนิมิตที่ดี เนี่ยหรือว่าเราจะไปสู่วันนั้นเราก็กำหนดสติทำสมาธิภาวนาทำใจให้เป็นหนึ่งแล้วก็พิจารณาเพื่อปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในกายตน เพราะว่าเราก็มันก็เห็นชัดได้ง่ายว่าตอนนี้มันเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยจิตมันก็จะยอมรับได้ง่าย เนี่ยถ้ามันยังไม่หมดลมเนี่ยเราพิจารณาไปแล้วมันปล่อยวางก็พักจิตในความสงบเนี่ยแล้วมันยังไม่หมดลมเราก็กำหนดทำสติสมาธิภาวนาไปในขณะนั้นได้เรื่อยๆ นี่หมายถึงว่าคนที่รู้จักมีหลักของใจ มีหลักที่จะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยคุณงามความดีด้วยศีลสมาธิปัญญามันก็จะรู้จักทางดำเนินของจิตเอง
เมื่อเช้าก็คุยกับน้องคนหนึ่งมา ก็ทุกอย่างนี้ก็เตรียมพร้อมนะคะแต่ เมื่อเวลาที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็งเนี่ยจิตในขณะนั้นวูบแรกเนี่ยไอ้ที่เตรียมพร้อมไปสุดไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ใครเป็นเลย ใครเป็นเลย
ไม่ทันเจ้าค่ะ
ไม่ได้
หมายถึงว่าที่ก็ฝึกไว้เยอะหมดแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าพอเราบอกว่า มันคิดไม่ออกก็เลยบอกกับตัวเองว่า ไม่ทันละ เป็ดก็เป็ดไก่ก็ไก่ตามที่หลวงปู่ชาเคยบอกว่าถ้าเป็นเป็ดจะให้เป็นไก่ได้ยังไงไก่จะเป็นเป็ดได้ยังไงเมื่อเป็นมะเร็งแล้วก็ต้องเป็นมะเร็งไม่ที่เราก็ตั้งใจฟังมันจะจิตมันจะเงียบ แล้วมันก็ตั้งใจฟังหมอทันที คือมันจะนิ่งจิตมันจะนิ่งแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ control ตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่ได้จากการฝึกก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสติแล้วก็ฟังแล้วก็ยอมรับความจริงได้เร็ว แต่ไม่ทันตอนที่เราฝึกไปเราจำได้ว่าเราฝึกไว้ยังไงนะลืมจำเครียดไม่ไหวแล้วตอนนี้แล้ว
ก็เป็นธรรมดาถ้าจิตของพระโสดาบันนั้นจะรู้เท่าทันแล้วปล่อยวางก็ไม่สะดุ้งสะเทือนอะไรเมื่อรู้แล้วก็ปล่อยวางแต่เมื่อเรา ยังดำเนินมรรคอยู่เนี่ยนะเมื่อเรามันยังปล่อยไม่ทันครับเราก็พิจารณาตามทีหลังพิจารณาเพื่อให้จิตเรายอมรับความจริงว่าอันนี้มันที่มันเป็นมะเร็งมันไม่ใช่ใจเราเป็นนะ ร่างกายเป็นร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราเพราะร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟดินก็ไม่ใช่เราน้ำก็ไม่ใช่เราลมก็ไม่ใช่เราไฟก็ไม่ใช่เรานี่นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันธาตุมันเป็นไม่ใช่เราเป็นไม่ใช่ใจเราเป็นนี่เราต้องพยายามพิจารณาให้เห็นความจริงแล้วปล่อยวางว่าร่างกายนี้เป็นก็จริงจิตเรามาใส่ร่างกาย เมื่อมันเป็นเราก็ดูแลรักษาร่างกายให้ดีที่สุด ถ้าทางธรรมก็จะบอกว่าหายก็ช่างไม่หายก็ช่างแต่เรารักษาใจให้ดีเพราะเราไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ถ้าร่างกายนี้เป็นเราเราบอกว่าขอให้ก้อนมะเร็งนี้หรือ เนื้อร้ายนี้ละลายหายไปเลย ให้หายไปเลยคือบังคับได้เนี่ยแต่บังคับไม่ได้ มันจะเป็นก็เป็นแต่เราก็ไม่ประมาทเนี่ยไม่ประมาทคือว่าอย่าไปส่งเสริมไหมถ้าเราคิดว่าต้องอาศัยธาตุขันธ์เนี่ยในการที่บำเพ็ญบุญบารมีต่อไปเราก็อย่าไปส่งเสริมให้เชื้อมะเร็งหรือว่าก่อตัวมากขึ้นเนี่ยเราก็ตัดเสบียงตัดสะพานทางเดินของเขาเช่นแบบอาตมาทำก็ควบคุมอาหารอะไรเงี้ยเราก็ไม่ส่งเสริมอาหารที่จะส่งเสริม เซลล์มะเร็งให้ขยายมากขึ้น เราก็ดูแลรักษาไปตามหน้าที่แต่ก็ต้องรักษาใจให้ดี
ท่านคะเตรียมพอมีได้แต่เมื่อเวลาที่เกิดทุกขเวทนาไม่อยู่เนี่ยตอนนั้นท่านจะทำยังไงเมื่อทุกคนได้จากโรคอะไรอย่างเนี้ยสมมติในเกิดความเวทนาตรงนั้นแรงกล้าเนี่ย มันจะ
ก็นี่ไง ก็เวลาเราป่วยแล้วก็ทำสติสมาธิ พิจารณาร่างกายมีทุกเวทนาแล้วก็พิจารณาทุกเวทนาเหมือนกับพิจารณากาย เหมือนกับพิจารณากาย ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายแล้วก็พิจารณาทุกเวทนาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของทุกเวทนาแต่ตรงเนี้ยจิต มันยึดกายที่แรกมันยึดกายว่าเป็นเรา แล้วเวทนาก็เวทนาอยู่กับกายเมื่อจิตมันยึดทั้งกายและเวทนาเป็นเราก็รวมอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อเรามีสติมีสมาธิ เห็นว่าร่างกายเราป่วยมีทุกเวทนาปั๊บเราก็พยายามถอยจิตออกมาแยกจิตออกมาใช้สติปัญญาเข้าไปพิจารณาร่างกาย ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนพิจารณาแยกเป็นธาตุดินธาตุน้ำลมธาตุไฟหรือจะพิจารณาทำลายเป็นอสุภกรรมฐานทำลายให้แตกสลายลงไปก็ได้เพื่อให้จิตมันเห็นแล้วมันปล่อยวางตรงนี้เมื่อปล่อยวางนี้ปั๊บยังมีอาการเวทนาอยู่ในใจของเราเนี่ยเราก็พิจารณาเวทนาว่าเวทนาก็เป็นอาการหนึ่งเนื่องด้วยกายเกิดขึ้นแล้วดับไปถ้าจิตเราเห็นปั๊บจิตเราก็ จะวางกายวางทุกเวทนาแล้วเข้าสู่ความสงบ แม้แต่เวทนายังมีอยู่แต่ว่ามันจะแยกจากกันเหมือนน้ำกับน้ำมันไม่ติดกันมันไม่ทำให้จิตมันไหวมันก็อยู่ไปด้วยกัน มีสติมีสมาธิมีปัญญาอยู่และเห็นเวทนาว่าไม่ใช่เรา มันก็แยกอยู่ถึงแม้มีอาการเวทนาอยู่แต่ว่าถ้าสติปัญญาซึ่งเห็นกายไม่เที่ยงกายไม่ใช่ตนระวางกายได้โดยเด็ดขาด และเห็นเวทนาไม่เที่ยงไม่ใช่ตนระวางได้โดยเด็ดขาดแล้วจิตมันเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดปั๊บมันจะไม่มีกายไม่มีเวทนาอันนี้หมายถึงว่า ศีลสมาธิปัญญาฐานของจิตดีนะเข้าไปสู่ความสงบแล้วพักจิตในความสงบปั๊บในขณะนั้นอ่ะ กายมันหายไปเวทนาหายไปแล้วเมื่อจิตถอนจากความสงบแล้วเนี่ยบางทีเวทนามันเบาหรือมันหายไปเลย นะ แล้วมันก็จะรู้มารู้ทั่วถึงสารพางกายรู้ถึงร่างกายว่ามันค่อยๆรู้ว่ามีกายยังมีกายอยู่แต่มันก็รู้ว่านี้ยังสมมุติอยู่ แต่เวทนาบางทีมันหายไปหรือมันเบาไป นี่มันเป็นอย่างนั้นอันนี้มันก็ยากนิดนึงแต่ว่าที่เราฝึกกันเนี่ยฝึกรักษาศีลถ้าให้เป็นปกติหรือมีกำลังศีลบารมีที่เข้มแข็งก็รักษาศีลแปดบางกาลบางเวลาแล้วฝึกทำสมาธิอยู่ประจำนะมันจะมาใช้ตอนป่วย นะหรือตอนที่ร่างกายจะแตกเนี่ยมาใช้งานตรงนั้นเหมือนนักกีฬาที่เขาซ้อมทุกวันเขาซ้อมทำไมซ้อมไปรอตอนแข่ง นะเขาซ้อมเล่นๆเนี่ยซ้อมรอตอนแข่งซ้อมจะจริงจังก็จริงจังแบบเราฝึกรักษาศีลธรรมาธิเจริญภาวนาซ้อมไว้รอตอนที่ร่างกายเจ็บป่วยร่างกายจะแตกนั่นแหละ <coughs> ว่าจิตจะ ทนรับสภาพได้ไหมปล่อยวางได้ไหม นี่แบบนี้ <coughs> มันไม่ทันเรายังหวงเนี่ยเรายังหวงร่างกายนี้มันก็รับไม่ได้ก็ยังหวงนู่นหวงนี่มีภาระเรายังอยากจะมีอายุยืน มากๆนานๆเนี่ยแต่ว่ามีนี่ปรู้ว่าเป็นโรคร้ายที่มาบั่นทอนสุขภาพร่างกายหรือชีวิตเราเนี่ยปั๊บเราก็ห่วงที่เราต้องพิจารณาเพื่อปล่อยวางแล้วเราก็รักษาใจ ถ้าแบบเนี้ยเราก็ต้องระวังตรงนี้ก็รักษาไปตามหน้าที่ควบคุมเรื่องอาหารอย่าไปส่งเสริมมัน
ท่านอาจารย์คะในเวลาที่อาจารย์พิจารณาทุกเวทนาเนี่ยจิตของอาจารย์ท่านอาจารย์จับอยู่ในขณะตัวที่เป็นเจ็บตรงนั้นหรือว่า จับอยู่ตรงสมมติว่าเป็นแผลตรงเนี้ยจิตท่านอาจารย์จับอยู่ตรงแผล
แต่ปกติมันจิตไม่จับ
ไม่จับ
เพื่อจิตมันจะไม่จับนอกจากเราไปสนใจจิตมันจะเป็นก็เป็นมันก็ไม่จับอยู่มันคือถ้าพูดถึงอาตมานะจิตเป็นธรรมชาติมันจะแยกกันอยู่ มันจะแยกกันอยู่กายมันก็แยกกันอยู่แต่มันอยู่ด้วยกันมันแยกกันอยู่เวทนามีอยู่มันก็รู้แต่จิตไม่จับเวทนา นะแต่บางทีมีเวทนาแรงกล้าก็จิตมันรู้มีเวทนาปั๊บเราจะพิจารณาเบาก็พิจารณาไป นะพิจารณาไปแต่ว่าปกติมันรู้มีเวทนาแต่มันจิตไม่จับ นะ มันไม่จับมันมีเวทนาก็รู้ไปตามอาการแต่ว่าจิตมันไม่ทุกข์ไปด้วย ไม่ทุกข์ไปกับกายไม่ทุกข์เวทนาหมายถึงว่าจิตมันต้องเป็นอิสระนะอิสระแล้วแต่มันมีเวทนามีไหมมีเจ็บร้อนหนาวมันก็รู้จักอยู่แล้วที่ใจนั่นแต่ว่ามันถ้าไม่มีเวทนาแรงกล้ามันไม่พิจารณาเพื่อที่ปล่อยวาง มันปล่อยวางไปแล้วปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนาแล้วแต่ว่าจิตมันยืนเนื่องด้วยมันอยู่เนื่องด้วยกายเนื่องเวทนามันไงกระเทือนที่ขึ้นมาที่จิตเหมือนกัน นะแต่ว่ามันรู้มันปล่อยวางมันไม่ได้ยึดถืออะไร นะมันไม่เหมือนกับ มันพูดเอาตมามาพูดไม่ได้หรอกมันเหมือนกับคนทั่วไปถ้าคนทั่วไปก็มันก็จะ กายก็เราเวทนาก็เรานะนอกจากว่าจิตของพระยาบุคคลเบื้องต้น ปกติท่านก็ไม่มีสติต่อเนื่อง 100% หรอก แต่เวลาท่านฟังว่า มีโรคร้ายปั๊บสติมันมาเลยปัญญามาแล้วปล่อยวางพร้อมกันพอได้ยินปั๊บก็ปล่อยวางเลยคือท่านไม่ตกใจไม่กลัว นี่ถ้าเราต่ำมานั่นปั๊บก็ จิตมันห่วงนู่นนี่มันก็แสดงอาการพอห่วงนู่นนี่ปั๊บมันก็มันเนี่ยห่วงทุกสิ่งทุกอย่างมันแสดงอาการมันให้จิตมันเห็นว่ามันยังติดมันยังวางไม่ได้นี่ยังห่วงนะมันทดสอบตรง เหตุการณ์ณปัจจุบันไงแต่พระโสดาบันปั๊บพอยินว่าจะตายนะตายก็ช่างมันรู้มาตั้งนานแล้ว มันถึงเวลาก็ช่างมันเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นมันจะปล่อยวางได้โดยธรรมชาติถึงแม้ว่าสติท่านก่อนนั้นอาจจะขาดบ้างไม่ต่อเนื่องแต่พอได้ยินอะไรปั๊บรับได้เลย พอจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็น่าก็รับได้เลยเพราะรู้เท่าทัน
แต่เรื่องแรกจะต้องมีสติกับสมาธิ
ใช่
ที่แข็งแรงนะคะ
ใช่
ไม่งั้น
ใช่
มันพิจารณาอะไรก็ไม่หลุด
ใช่สติเป็นฐานไฟเอกนะ สติเนี่ยของคน มันไม่ตั้งมั่นนะสติของคนยังมีความหลง ความไม่รู้ครอบงำอยู่มันเลยเป็นสติแค่ความฉลาดแค่นั้น บางทีมันจะเผลอสติส่วนมากนะนี่เราต้องเสริมสร้างกำลังของสติความฉลาดให้เปลี่ยนเป็นสติปัญญาด้วยการเอาศีลมารองรับเอาสมาธิมารองรับ แล้วมันเปลี่ยนจากสติความฉลาดเป็นสติปัญญาได้ เนี่ยเพราะสติมันมีความรอบรู้ด้วยปัญญาขึ้นมาตอนแรกสติเนี่ยมันไม่มีความรอบรู้ด้วยปัญญามันไม่รู้จักเราแยกแยะว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีเพราะไม่มีปัญญามันเป็นความหลงนะถ้าคนที่ไม่มีศีลนะจึงไม่มีสติมีความฉลาดนะก็จะบางทียังไม่มีปัญญาเนี่ยก็จะหลงแม้บางทีคิดไม่ดีก็จะพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยบางทีมีความโลภก็ฉ้อฉลทุจริตบางทีมีความโกรธก็มีความมาฆ่าบาดทำร้ายชีวิตกันเนี่ย เพราะว่าสตินะ ยังไม่มีปัญญามาควบคุมมารักษาเป็นสติความฉลาดเฉยๆไม่ใช่สติปัญญาถ้าสติปัญญามันจะกลั่นกรองอารมณ์ละมากลั่นกรองอารมณ์ที่ไม่ดีออกจากใจแต่สติความฉลาดมันเอาหมดอะ ดีก็เอาไม่ดีก็เอาเนี่ยถ้าทำทั้งดีและไม่ดีอะ เนี่ยอันนี้จึงว่าบางทีเราเนี่ยมันรักษาศีลไม่ได้เนี่ยยังไม่มีปัญญาไงคือดีเราก็เอาความสุขทั้งหลายโลกนี้เราก็เอาความไม่ดีก็เอาเนี่ยเราเปรียบผิดศีลเราก็ผิดเราคือมันปัญญายังไม่รอบรู้ว่านี่เป็นโทษนะ เนี่ยมันยังไม่เห็นโทษมันก็ละไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ดีก็เอาแต่ว่าไม่เห็นโทษเนี่ยไม่ดีก็เอาผิดศีลเบียดเบียนชีวิตอื่นลักทรัพย์หลอกลวงข่มเหงใจกันพูดโกหกหลอกลวงกันดื่มของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายพวกเนี่ยมันไม่เห็นโทษเนี่ยเพราะสติมันเป็นแค่สติฉลาดแล้วสติฉลาดสติกับความฉลาดของมนุษย์เนี่ยของคนเราเนี่ยมันไม่เป็นปัญญาที่รอบรู้ว่าอะไรควรละอะไรควรบำเพ็ญ นี่จึงบอกว่าต้องสิ่งที่สำคัญต้องเสริมสร้างกำลังสติสมาธิมันเกิดขึ้น นะสติจะเข้มแข็งได้ก็ต่อเมื่อทำสมาธิ การสมาธิจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกำหนดสติให้มันต่อเนื่องกำหนดสติที่ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งเมื่อสมาธิเกิดขึ้นปั๊บสติมันจะเข้มแข็งขึ้น นะแล้วทำสมาธิบ่อยสติก็เข้มแข็งขึ้นอีกทำสมาธิบ่อยสติก็เข้มแข็งขึ้นมันจะส่งเสริมซึ่งกันและกัน เมื่อสติเข้มแข็งขึ้นปัญญาก็จะมาช่วยรักษาใจ เนี่ยเมื่อสติระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ปัญญาก็จะมาพิจารณาว่าอารมณ์นี้ควรพูดควรจะทำไหมนี่มันเป็นอย่างนั้น